มาแล้วเด้อค่ะเด้อ Yes I Can ผลิตภัณฑ์แคปซูลนาโน มาซอยพี่น้องเกษตรกรไทยแล้วเด้อค่ะ
ครับวันนี้เรามาติดตามผล ของแคปซูลนาโนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับสวนยางของผมเองนะครับที่นี่ วันนั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อเดือน มีนา เมษานะครับผมฉีดแคปซูลนาโนไว้เพื่อที่จะทำให้ต้นยางมีความชุ่มชื้นภายในดินนะครับ เพราะว่าบริเวณดินตรงนี้ จะแห้งแล้งแล้วก็ไม่สามารถที่จะเก็บน้ำไว้ได้นะครับ เมื่อเราฉีด แคปซูลนาโน นวัตกรรมใหม่ล่าสุดไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าความชื้นของหน้าดินเนี่ยมีความชื้นแล้วก็เก็บน้ำได้ดีมากนะครับจะเห็นได้ว่ารากยาง ขึ้นมาบริเวณดินเลยนะครับบริเวณโคนต้นเนี่ยจะมีรากยางเป็นฝอยเต็มเลย ปกติแล้วถ้าเกิดว่า ความสมบูรณ์ของ ต้นยางนะครับบริเวณโคนต้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเจอปุ๋ยเคมีมากๆเนี่ยหน้าดินตรงนี้จะเสียหมดเลยนะครับจะทำให้หน้าดินแข็งแล้วก็รากยางเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นมาหาอาหารบนพื้นผิวของดินบริเวณโคนต้นได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ ผมใช้แคปซูลไปเพื่อที่จะบำรุงต้นยางต้นนี้ เสร็จแล้วประมาณ ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ผมมาดูอีกครั้งหนึ่งก็คือวันนี้ จะเห็นได้ว่าบริเวณโคนต้นนะมีราก รากยางเป็นฝอยเต็มเลยนะครับนี่แสดงถึงความสมบูรณ์ ของบริเวณโคนต้นของ ยางพารานะครับ นะครับจะเห็นฝอยเป็นฝอยๆอย่างเงี้ยครับรากยางนี่คือความสมบูรณ์นะครับเนี่ยเราจะมาทำการฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับ ฉีดรอบนี้แล้วประมาณอีกสามวันผมจะมาทำการเปิด เปิดกรีดหน้ายางตรงนี้นะครับว่าน้ำยางและเปลือกยางเนี่ยจะนิ่มแล้วก็มีน้ำยางไหล เปอร์เซ็นต์ยางจะดีแค่ไหนนะครับเราจะลองมาดูกันอีกสามวัน วันแรกนะครับที่ผมมาผมเปิดกรีดไปแล้วประมาณสองมีดนะครับดูใกล้ๆได้เลยนะครับ นี่คือรอยแผลที่ผมเปิดไปเมื่อเมื่อก่อนที่จะใช้แคปซูลนะครับประมาณเดือนมกรานะครับ ผมเปิดไปแล้วปรากฏว่า ยางใหม่ปกติแล้วมันจะไม่มีน้ำยางไหลอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด เปิดปุ๊บเนี่ยมีน้ำยางที่จะซึมตรงเนี้ยแล้วก็ไหลมา แล้วก็ได้ประมาณสักเหรียญบาทนะครับในถ้วยเนี่ยแสดงว่ามีน้ำยางนะครับ แต่ว่าวันนี้ความสมบูรณ์ของต้นยางต้นนี้ เยอะกว่าวันนั้นนะครับวันแรกที่ผมมาฉีด ต้นนี้แล้วก็ทำการกรีดดูนะครับ อีกสามวันเนี่ยถ้าผมมากรีดปุ๊บน้ำยางจะไหลจากตรงนี้ไหลตามมีดลงมาแล้วก็มากกว่าเหรียญบาทนะครับ อ่าลองคิดดูสิครับว่า แคปซูลนาโนสามารถที่จะช่วยเหลือต้นยางของผม ที่บริเวณโคนต้นแห้งแล้งเนี่ยได้ดีขนาดนี้ นะครับ ผมทำสวนยางผมทำสินค้าผมก็ต้องการ ผลผลิตที่ดีนะครับอะไรที่ดีผมใช้อยู่แล้วครับผมไม่จำเป็นที่ผมจะต้องไปเอาปากใครพูดว่าใช้แล้วดีผมทำเอง ผมคิดว่าดีผมใช้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูการฉีดกันเลยนะครับ วันนี้จะทำการฉีดแคปซูลนาโนผมถืออยู่นี้คือแคปซูลหนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยยี่สิบแคปซูล ปุ๋ยประมาณสองตันนะครับสองตันที่อยู่ในมือผมนี้สามารถที่จะพกพาใส่กระเป๋าเสื้อไปหรือจะเอาไปแคปซูลเดียวทัดหูไปได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวว่า จะหนัก หรือจะเอาไปไม่ไหวนะครับ อ่าแคปซูลผมชอบว่าใช้ง่ายนะครับหนึ่งแคปแคปซูลใช้ง่าย ถ้าเราเปิดใช้ไปแล้วเราไม่ต้องกลัวว่าลมพัดเข้ามา เมื่อเปิดแล้วเนี่ย มันจะกระจายออกไปหรือมันจะ หลุดมือเราร่วงมั่งหกมั่งเสียหายมั่งนะครับ เราถอดแคปซูลแล้วก็เคาะๆใส่ได้เลยผมชอบแคปซูลเพราะว่ามันใช้ได้ง่ายนะครับเปิดแคปซูลก็เทใส่เลยนะครับไม่ต้องไปกลัวว่าลมจะพัดหรือว่าจะ ความชื้นอะไรเพราะเราใส่ทีเดียวจบเลยนะครับ เราไม่ได้ไปเป็นการตวงที่จะมาใส่แล้วก็ ปิด เก็บอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมันจะยากเพราะเราใส่อย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่านะครับผมชอบว่ามันเป็นแคปซูลนะครับครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการผสมแคปซูลนะครับเพื่อที่จะฉีดต้นยางนะครับ ผมจะใช้น้ำยี่สิบลิตรต่อสามแคปซูลนะครับวันนี้ใช้ ใช้ให้มันเห็นผลไปเลยหนักๆไปเลยนะครับเพราะว่าผมจะเปิดกรีดแล้วอีกสามวันผมก็จะเปิดแล้วนะครับอีกรอบสองที่ผมจะกรีดนะครับรอบแรกก็คือใช้หนึ่งแคปซูลฉีดไปแล้วนะครับปรากฏว่าบริเวณของโคนต้นยางเนี่ย มีรากขึ้นมา บริเวณดินนะครับแสดงว่าใช้แล้วได้ผลหนึ่งแคปซูลนะครับวันนี้ผมก็เลยใช้ไปเลยสามแคปซูลต่อน้ำยี่สิบลิตร เพื่อที่จะเปิดกรีดในสามวันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะใช้วิธีใช้ก็ใช้ง่ายๆครับเอาน้ำมาเลย ยี่สิบลิตรหนึ่ง หนึ่งเป้สะพายแล้วก็แคปซูลสามแคปซูลนะครับ พอมาถึงปุ๊บเราก็ถอด ถอดปอกออกเลย ถอดปอกปุ๊บนะครับแล้วก็เทลงไปที่ ถังเป้สะพายนะครับ อ่าหนึ่งแคปซูลนะครับ อ่าสองสามเราก็ทำเหมือนกันนะครับเทลงไปที่นี่ อ่าเป้ สะพายนะครับ อ่า ครับเสร็จแล้วปอกไม่ต้องใส่แล้วครับเพราะว่ามันจะเป็นปัญหาที่ว่าเมื่อมันละลายแล้วเนี่ยมันจะไปตันที่ กระบอก สูบน้ำได้นะครับเราไม่ต้องไปใส่นะครับ ลักษณะการใส่นะครับใส่เสร็จแล้วเราก็ฉีดพ่นให้หมดเลยนะครับอย่าไปค้างอย่าไปค้างไอ้ถังเป้ไว้ เพราะว่า คำว่านาโนนะครับ นาโนก็คือใช้เลย ไม่ต้องไปรอนะครับสามารถที่จะฉีดเป็นละอองโดนที่เปลือกยางมันก็ซึมเข้าไปแล้วภายใน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับความเร็วของมันเราไม่จำเป็นที่จะไปต้องไปผสมค้างเข้าไว้ นะครับสารอาหารต่างๆมันจะได้ครบอยู่ในนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการฉีดกันเลยนะครับ เป็นฝอยให้เป็นละอองนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องเปียกโชกที่ลำต้นนะครับบริเวณที่เราจะ กรีดนะครับ แล้วก็รอบๆต้น เห็นไหมครับว่าง่ายๆแค่นี้เองนะครับอีกสามวันเราจะมาทำการกรีดนะครับดูน้ำยางและเปอร์เซ็นต์ยางนะครับ ครับวันนี้เราจะมาติดตามผลงานสวนยางพาราสวนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากสุดยอดนวัตกรรมใหม่ล่าสุดอาหารเสริมนะครับ นาโนจากประเทศ แคนาดานะครับ สามารถที่จะแทรกซึมเข้าไป ใน ต้นยางต้นพืชได้อย่างรวดเร็วมากนะครับที่มาดูวันนี้นะครับเห็นได้ว่ารากเนี่ยออกปล่อยเยอะเลย สามารถที่จะขึ้นมากินอาหารบนผิวดินได้ นี่คือสุดยอดของ แคปซูล คำว่านาโนนะครับ แล้ว ก่อนที่ผมจะใช้แคปซูลนะครับ ผมกรีดไปแล้วแผลแรก จะเห็นได้ว่ารอยดำๆตรงนี้นะครับ แผลแรก เมื่อกรีดไปแล้วเนี่ย มันออกแค่นี้เอง ออกแค่นี้เองผมชี้ให้ดูว่า ก่อนที่ผมจะใช้แคปซูลนะครับมันออกแค่นี้ แต่วันนี้ผมลองกรีดดูนะครับเห็นรอยใหม่ๆนะผมกรีดดูแต่ว่ามันยังไม่ถึงเยื่อเจริญ น้ำยางก็เลยไหลแค่นี้ผมชี้ให้ดูเฉยๆว่า เมื่อก่อนจะใช้เนี่ยมันออกแค่นี้แต่วันนี้ ผมใช้แล้ว ผมจะทำการกรีดให้ดูอีกว่ามันจะไหลตาม รอยมีดลงสู่รางลงสู่ ถ้วยไหมครับ มันจะเยอะถึงขนาดไหลลงถ้วยได้ไหมวันนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไหลจริงๆโอเคครับ นวัตกรรมใหม่ล่าสุดอาหารเสริมของพืชเนี่ย ใช้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับแคปซูลนาโนวันนี้เราจะมาดูว่าผมจะเปิดแผลที่สองเนี่ย มันจะไหลตามมีดลงสู่รางหรือเปล่า จากที่มันไม่เคยมีน้ำยางเลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับผมจะกรีดให้ดู ดูนะครับ แผลในการที่เราใช้แคปซูลนาโนฉีด นี่ครับเริ่มเริ่มไหลแล้วนะครับ ไหลแล้วถ้าเกิดว่าไหลเต็มรางมีดแล้วก็ ลงสู่ถ้วยได้นะครับ จะสุดยอดมากของแคปซูลนาโน เริ่มไหลแล้วนะครับ อันนี้เพียงแค่ สี่วันเองนะครับหลังจากที่ใช้ ถ้าน้ำยางไหลขนาดนี้ถือว่าสมบูรณ์มาก ถ้าเกิดเราใช้เดือนละ สองครั้งเนี่ย มันจะเยอะแค่ไหนนะครับ เพียงเราเราใช้เพียงแค่ สี่วันเนี่ยน้ำยางไหลเต็ม ร่องมีดที่เรากรีดเลยนะครับไหลลงเริ่มไหลมาแล้วครับ ไหลมาแล้ว พอสุดรางลงลงสู่ถ้วยได้เนี่ย แสดงว่าสมบูรณ์สุดยอดมากครับแคปซูลนาโน เป็นนวัตกรรมใหม่ อาหารเสริมสุดยอดเนี่ย ใช้ดีนะครับ ไม่ได้ใช้เฉพาะ ต้นยางได้อย่างเดียวนะครับสำหรับเกษตรกรที่ไม่มีสวนยาง ปลูกผัก พืชต่างๆนะครับเป็นถั่วนาข้าว สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับผมทดลองมาแล้ว พอผมทดลองได้ผลผลิตจาก การเกษตร หลายๆชนิดนะครับที่ทำอยู่เป็นข้าวโพดเป็นพืชผักนะครับสามารถที่จะเปรียบเทียบต้นได้เลยว่าต้นที่ใช้กับต้นไม่ใช้แคปซูลเนี่ยสามารถที่จะเร่ง อาหารเสริมให้กับพืชเนี่ยอย่างเจริญเติบโต ผิดกับที่เราไม่ใช้นะครับ วันนี้ผมก็เลยเอามาใช้กับต้นยาง ปรากฏว่าน้ำยางที่ไม่เคยไหลเลยไหลเล็กๆมาจุดเล็กๆเองนะครับที่มันซึมออกมา แต่วันนี้พอใช้ได้สี่วันปุ๊บผมมาเปิดหน้ายางปรากฏว่าไหลตามมีด ลงสู่รางลงสู่ถ้วยเนี่ย น้ำยางเนี่ยจะเห็นได้ว่าน้ำยางเนี่ยข้นนะครับ น้ำยางเนี่ยข้นมาก หมายถึงเปอร์เซ็นต์ยางเนี่ย ต้องดีแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็เราไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราเปิดหน้าไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดฝนตกลงมาเนี่ยสิบยี่สิบนาทีเนี่ย น้ำยางก็จะแข็งเป็นตัวแล้วเราไม่ต้องกังวลว่าบางครั้งเราลืมไม่ได้หยอดน้ำกรด แต่ว่าแคปซูลตัวนี้สามารถที่จะ ทำให้ น้ำยางเนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนได้อย่างรวดเร็วนะครับ ผมก็ เพิ่งจะเห็นนี่แหละครับว่าคำว่านาโนนะครับนาโน ประสิทธิภาพทำได้เร็วมาก เริ่มจะเหนียวเป็นก้อน แสดงว่ามันจะทำให้ น้ำยางนะ เป็นก้อนได้เร็ว เราก็ไม่ต้องกลัวเลยว่า ฝนตกลงมาชะล้าง ภายใน สิบยี่สิบ นาทีเนี่ยฝนไม่ตกเนี่ย น้ำยางก็เป็นก้อนแล้ว คำว่านาโนนี่มันก็เร็วเนาะ สามารถที่จะแทรกซึมได้เร็วมาก ครับ เมื่อกี้นี่ผม กรีดไปแล้วนะครับกรีดประมาณสัก สิบยี่สิบ นาที บอกแล้วว่านวัตกรรมใหม่ล่าสุดของแคปของแคปซูลนาโนเนี่ยนะครับ สามารถที่จะทำให้น้ำยางเนี่ย ข้นแล้วก็จับตัวได้เร็วมากนะครับผมจะมาดึงดู ว่ามันจับตัวกันเป็นก้อน ได้ดีแค่ไหนนะครับ ปรากฏว่า แป๊บเดียวเองนะครับ เหนียวเป็น ยางไปแล้ว เหนียวเป็น ยางไปเลย แสดงว่ามันจับก้อนได้เร็วมาก ในถ้วยก็เป็นก้อนแล้วเริ่มเป็นก้อนแล้วเริ่มจะแห้งแล้วนะครับ เนี่ยเริ่มแห้งแล้ว ปกตินี่มันต้องหยอดกรดนะครับมันถึงจะจับตัวกันเป็นก้อน แต่สำหรับใช้นวัตกรรมใหม่ ของ วาย ซี อาหารเสริมสุดยอดของพืชเนี่ย จับตัวกันเป็นก้อนได้เร็ว ยอดเยี่ยมมากครับแคปซูลนาโน ครับสำหรับสุดยอดนวัตกรรมใหม่อาหารเสริมของพืชนาโน นะครับ ไม่ใช้เฉพาะต้นยางที่ใหม่แล้วก็ไม่มีน้ำยางอย่างเดียวนะครับสามารถที่จะใช้กับยางที่เปลือกแข็งหน้ายางแห้ง หน้ายางเน่าเสีย นะครับแคปซูลนาโนตัวนี้ สามารถที่จะไปเสริมแล้วก็ไปเพิ่มเนื้อเยื่อของยางเนี่ย ทำให้หน้ายางที่เสียแล้วก็เป็นรอยจุดดำๆเนี่ยเขาเขาเรียกว่าลาเส้นนะครับลาที่เป็นเส้น แล้วถ้าเกิดว่าเรารักษามันไม่หายเนี่ยมันก็จะลาม ลามไปเรื่อยๆทำให้หน้ายางเราเสีย แต่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย นาโนตัวเนี้ยไปช่วย สวนยางอีกสวนหนึ่ง ที่ผมไป ฉีดมาให้เขานะครับเป็นสวนยางที่หน้ายางนะเสียหมดเลย เขาไม่สามารถที่จะกรีดได้แล้วก็มีน้ำยาง ผมสามารถที่จะเอานวัตกรรมใหม่แคปซูลนาโนจาก ประเทศแคนาดาตัวเนี้ย ไปรักษาให้เขาหาย เดี๋ยวลองไปดูนะครับไปดูสวนที่ผมไปรักษามา ว่ามันเสียขนาดไหนแล้วมันมารักษาได้ เจ้าของเขายอมรับเลยว่าแคปซูลนาโนใช้ได้แล้ว เยี่ยมมากครับ
อาหารเสริมเพิ่มผลผลิตใช้นาโนเพียงนิดผลผลิตทันใจ ผสมน้ำฉีดพ่นต้นใบ พืชผักโตไวสร้างรายได้มากมี อาหารเสริมไวไอซีนาโนเร่งดอกผล